สวัสดีครับผมชื่อสิริกรชัยเทียนขาวนะครับม สี่ทับสี่เลขที่สี่นะครับ วันนี้จะมาพูดถึงเรื่องหัวข้อการแพร่ระบาดของเชื้อโควิด สิบเก้า นะครับ โควิด สิบเก้า เกิดมาจากการที่คนเรากินซุปค้างคาว ทำให้แบบอาหารอาหารปรุงไม่ปรุงไม่ปรุงไม่สุกแล้วก็ทำให้เราติดเชื้อ แล้วก็แพร่ระบาดที่จีน ตอนนี้ก็แพร่ระบาดมาเรื่อยๆ วิธีป้องกันก็แค่ใส่แมสสวมแมสเวลาออกจากบ้านแล้วก็พกเจลแอลกอฮอล์ติดมือ แล้วก็ล้างมือให้สะอาดทุกครั้ง ก่อนที่จะรับประทานอาหารนะครับ อาการของเป็นการเป็นโควิดก็จะมีการไอมีการจามแล้วก็ปวดหัวตัวร้อนนะครับปวดเมื่อยร่างกาย แล้วก็เดี๋ยวนี้เขามีวัคซีนฉีดเพื่อป้องกันอันตรายนะครับ ขอบคุณครับ